ไอเสือบุกแชมป์โลกในซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะครับ อย่างฟาบิโอ ควาตาโรครับ ดาวบิดชาวฝรั่งเศสจากซุมมอนสเตอร์ยามาฮ่าโมโต จี พี นะครับ กับ สาม สนามที่ผ่านมานะครับ ในซีซั่น สองพันยี่สิบสอง และดูเหมือนว่าฟาบิโอ ควาตาโรนั้นยังไม่ประทับใจนะครับ กับผลการแข่งขันใน สาม สนามที่ผ่านมาสนามแรกนะครับกับการแข่งขันที่กาตาร์กลางปีนะครับฟาบิโอ ควาตาโรออกมาว่ากับการแข่งขันที่กาตาร์กลางปีนั้น มันเป็นผลการแข่งขันที่ไม่ได้ดังใจเขาเลยนะครับแต่ผลงานของฟาบิโอ ควาตาโรนั้นกลับมาดีขึ้นหรือว่ากระเตื้องขึ้นนะครับกับการแข่งขันที่อินโดนีเซียกลางปีท่ามกลางสายฝน และสนามล่าสุดนะครับกับการแข่งขันที่อาร์เจนตินากลางปีนั้นผลงานของฟาบิโอ ควาตาโรนั้นกลับครูดลงอย่างน่าใจหายนะครับแต่กับการแข่งขันที่ออสตินเท็กซัสสหรัฐอเมริกาแห่งนี้นะครับใน weekend นี้มันน่าจะเป็นอะไรที่ทำให้ฟาบิโอ ควาตาโรนั้นใจชื้นขึ้นมานะครับเพราะว่าในซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะครับฟาบิโอ ควาตาโรสามารถคว้าชัยชนะในอันดับที่สองมาได้นะครับและเจ้าตัวยังย้ำอีกนะครับว่ามันเป็นสนามที่เปิดโอกาสให้เขานั้นสามารถไปคว้าแชมป์โลกมาได้นะครับในซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา และอีกหนึ่งตัวแปรใหม่ล่าสุดเลยนะครับกับการแข่งขันที่ออสตินเท็กซัสแห่งนี้นะครับเพราะว่าสนามที่ออสตินเท็กซัสแห่งนี้นะครับมีการปรับปรุงหรือว่าปูพื้นใหม่นะครับปูพื้น track ใหม่ ซึ่งมันก็ยังไม่มีใครทราบนะครับว่าผลของการปูพื้น track ใหม่นั้นออกมามันจะเป็นยังไงนะครับนอกจากนี้นะครับฟาบิโอ ควาตาโรนั้นยังออกมาให้ความเห็นด้วยนะครับเขาบอกไว้ว่ากับเกมการแข่งขันที่ออสตินนั้นมีบทบาทต่อตัวเขามากนะครับเพราะว่าเขานั้นสามารถคว้าแชมป์โลกได้นะครับในซีซั่นที่ผ่านมาจากการคว้าอันดับที่สองนะครับในสนามแห่งนี้ และการกลับมาที่ออสตินครับในซีซั่น สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับมันเป็นการกลับมาด้วยสถานการณ์ที่มันแตกต่างไปจากเดิมนะครับและแนวคิดหรือว่ากลยุทธ์ที่จะใช้ลงทำการแข่งขันนั้นมันก็ยังต่างไปจากเดิมอีกด้วยนะครับและในซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะครับฟาบิโอ ควาตาโรนั้นยังยอมรับอีกด้วยนะครับว่าเป้าหมายในทุกๆการแข่งขันหรือว่าทุกๆสนามนั้น คือการคว้าในอันดับที่หนึ่งมาให้ได้ หรือว่าการคว้าชัยชนะมาให้ได้นะครับในทุกสนามของการแข่งขัน และกับซีซั่น สองพันยี่สิบสอง นะครับกับการแข่งขันที่ออสตินแห่งนี้นะครับฟาบิโอ ควาตาโรนั้นพยายามที่จะคว้าแชมป์ให้ได้นะครับเพื่อที่จะรักษาโอกาสนะครับในตารางคะแนนสะสมแชมป์โลกนะครับและกับการแข่งขันที่ออสตินนะครับในซีซั่น สองพันยี่สิบสอง แห่งนี้นะครับฟาบิโอ ควาตาโรยืนยันนะครับว่า เอ็ม วัน ของพวกเขานั้นสามารถโจมตีได้มากกว่าเดิม หรือว่าเปิดโอกาสในการต่อสู้ได้มากกว่าเดิมนะครับอืมเอาอะไรมามั่นใจก่อนนะครับเพราะว่าจากการแข่งขันในสนามแห้งที่ผ่านมาแทบจะเอาเท้าก่ายหน้าผากแล้วนะครับฟาบิโอ ควาตาโรยืนยันนะครับว่าเขากับทีมงานนั้นจะทำให้ดีที่สุดเหมือนทุกครั้งนะครับและฟาบิโอ ควาตาโรยังบอกอีกนะครับว่าในซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะครับ grip ยางด้านหลังของ เอ็ม วัน นะครับกับการแข่งขันที่ออสตินแห่งนี้นะครับมี grip ยางที่ดีมากนะครับและอีกหนึ่งปัจจัยนะครับกับการแข่งขันในสนามออสตินแห่งนี้นะครับหลังจากจบการแข่งขันในซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ด ไปนะครับทางสนามออสตินเท็กซัสแห่งนี้นะครับมีการปูพื้น track ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ต้องมารอดูหรือว่ารอลุ้นนะครับว่ากับการแข่งขันในปีนี้ กับสนามออสตินเท็กซัสแห่งนี้นะครับมันจะเป็นยังไงนะครับและทางยามาฮ่านั้นจะสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับกับสนามแห่งนี้ต้องมารอลุ้นกันนะครับและนักแข่งอีกหนึ่งคนนะครับที่ดีใจที่สามารถกลับมาลงทำการแข่งขันได้นั่นก็คือมาร์คมาร์เกซนะครับโดยเขาออกมาให้ความคิดเห็นด้วยนะครับเขาบอกไว้ว่าตัวมาร์คมาร์เกซนั้นมีความสุขมากๆนะครับที่ได้กลับมาทำการแข่งขันที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับที่ออสตินเท็กซัสสหรัฐอเมริกามันเป็นความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับที่ได้กลับมาทำการแข่งขันที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับโดยเฉพาะกับการที่เขากลับมาในสนามที่เขานั้นเป็นโนหนึ่งนะครับและยังเป็นสนามโปรดของตัวมาร์คมาร์เกซอีกด้วยนะครับสนามออสตินแห่งนี้นะครับไม่ว่าจะเขานั้นจะตกอยู่ในช่วงเวลาที่มันยากลำบากนะครับสนามแห่งนี้ก็จะยังเป็นสนามที่เขานั้นชื่นชอบมากที่สุดเหมือนเดิมเพราะว่าตัวมาร์คมาร์เกซนั้นยืนยันว่าสนามแห่งนี้นะครับที่ออสตินนั้นมีความทรงจำที่ดีมากมายนะครับสำหรับตัวเขามาร์คมาร์เกซนั้นยืนยันนะครับว่าตัวเขากับทีมงานนั้นยังมีงานต้องทำอีกมากนะครับหลังจากที่ตัวเขานั้นหยุดทำการแข่งขันไปถึงสองสนามนะครับก็คือสนามอินโดนีเซียกรังปรีแล้วก็สนามอาร์เจนตินากรังปรีนะครับมาร์คมาร์เกซยืนยันนะครับว่าการทำงานที่ออสตินนั้นมีเป้าหมายในการทำงานนั้นหลายอย่างมากๆเลยนะครับแล้วก็มีข้อมูลมากมายนะครับที่ตัวเขากับทีมงานนั้นจะต้องนำมาวิเคราะห์ในการทำงานนะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดของตัวมาร์คมาร์เกซนั่นเลยก็คือการที่ตัวมาร์คมาร์เกซนั้นได้กลับมาควบ อาร์ ซี สองหนึ่งสาม วี นะครับครับและนี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะครับที่ผมจะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันในวันนี้นะครับหากเพื่อนๆคนไหนนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่องของผมขอบคุณที่รับชมรับฟังครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ